สวัสดีค่ะ เจอกับน้องตองเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้ตองจัดรถคอกเข้าใหม่มาให้อีกแล้วนะคะสำหรับสายบรรทุกหนักนะคะ เดือนนี้นะคะ เดือนเมษายนนะคะ ก็คือวันปีใหม่ไทยนะคะ ต้องมาในธีมเสื้อลายดอกเลยนะคะต้อนรับวันสงกรานต์นะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max ค่ะ 3.0S ปี 2023 เลขไมล์คันนี้อยู่เพียง 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ด้วยนะคะ เสริมช่วงล่างให้พร้อมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแหนบ ซาเล็กตรงเตงสกีหรือว่าโช้คไขว้คู่นะคะ ตัวนี้เราจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมเลยนะคะ ก็สำหรับน้องคันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของตัวสีบรอนซ์เงินนะคะ 569,000 บาทนะคะ ผ่อนแค่เดือนละหมื่นนิดๆนะคะสำหรับน้องคันนี้ค่ะ ประวัติดีนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 20,000 บาทเท่านั้นค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อน้องตองได้เลยค่ะที่เบอร์ 061-197-1474 นะคะ เดี๋ยวมาดูภายนอกแล้วก็ภายในของน้องคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มากันที่โฉมหน้าของน้องกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ โลโก้ก็จะเป็นโครเมียมแล้วนะคะ ไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวคู่หน้านะคะ สามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับโฉมหน้าของน้องนะคะ ตัวใหม่ปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ ในส่วนของด้านถัดมาค่ะ ตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวแม็กเวลนะคะ คู่หน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ อันนี้เป็นรถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะน้องตองพามารีวิวให้ดูก่อนใครเลยนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างนะ ตัวกระจกนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้นะของเดิมจาก D-Max เลยนะคะ เบ้ามือจับก็เป็นสีดำเดี๋ยวน้องเปิดให้ดูในส่วนของตัวด้านข้างนิดนึงนะคะ ในส่วนของพวกโครงสร้างต่างๆนะคะ พอดีรถมันล็อกอยู่นะคะ พอล็อกแล้วก็เปิดให้พี่ๆดูเลย เดี๋ยววันนี้พารีวิวทุกซอกทุกมุมเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ รถคอกนะคะนี่เลย จัดมาให้แล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ นี่ดูเลย นี่ก่อนขึ้นด้านบนเนาะเม็ดอาร์คด้านข้างนะคะ แล้วก็มาดูด้านบนนิดนึงนะคะ เม็ดอาร์คเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมแท้นะคะ ไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนด้านข้างมานะคะ ของเรานะคะมีการตรวจรถมาตรฐานระดับสากลนะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัททิเชอร์ค่ะ ตรวจ 274 จุด หรือว่าบริษัทกูอินสเปคชั่นนะคะ ตรวจ 344 จุดเลยนะคะ มีผลตรวจรถ 5 ดาวให้ด้วยนะคะ การันตีเลยว่ารถคันนี้ค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ไมล์แท้เนาะ ให้ดูหัวน็อตด้านข้างก่อนเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับแต่อย่างใดเลยนะคะ นี่ อันนี้คือด้านในของน้องนะคะ ภายในตรงนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์แม่แรงนะคะ ต้องมีให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวต้องพาไปทำสปาให้นะคะ บอกเลยว่าทำสปาเสร็จนี่คือสวยมากนะคะสำหรับคันนี้เนาะ พวกช่องแอร์ต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะหน้ารถนะคะ โอ้โห มีเล่มคู่มือพร้อมเลย ตอนนี้นะคะ ปีใหม่แล้วก็ยังมีพวกเล่มคู่มือการใช้รถให้ด้วยนะคะ นี่ก็อยู่ในเก๊ะหน้ารถนะคะ มีให้พร้อมนะคะ เหลือแค่รอทำสปาแล้วนะคะ ทุกคนคะสำหรับคันนี้เนาะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะผ่าบรรทุกเพลาลอยนะคะ ยางด้านหลังก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ตอนนี้แล้วก็ในส่วนของคอกนะคะ คันนี้สูง 10 ชั้นครึ่งนะคะจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนี่ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนี่กันชน <laughs> เอามาดูช่วงล่างนิดหนึ่งนะคะ ช่วงล่างของน้องนะคะ ก็จะมีพวกยางสแปร์นะคะ เสริมแหนบให้แล้วนะคะแหนบสาแหรกสกีตรงเตงหรือว่าโช้คไขว้คู่นะคะ ตัวนี้นะคะก็บรรทุกหนักนะคะ 4-5 ตันเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะเพลาลอยเครื่อง 3,000 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะมาดูในส่วนของคอกนิดนึง ตัวนี้จะเป็นคอกแป๊บน้ำเงินสแตนเลสนะคะ ก็ความสูงมาตรฐานเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยสามารถวางของได้ด้วยนะ ด้านบนนะคะสามารถใช้วางของได้นะคะ แล้วก็คอกก็ มาตรฐานเลยนะคะจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมเนาะ พวกไฟท้ายต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ LED แล้วนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ สภาพคือใหม่มากๆเลยตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าใครที่แบบเอาตอนเดียวไปเนี่ยไปเสริมพวกเพลาลอยเองนะคะ บอกเลยว่าเป็นแสนเลย แต่ตัวนี้นะคะต้องจัดการดำเนินการให้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นจดทะเบียนลงเล่มนะคะ 569,000 บาทนะคะ ปี 23 คือคุ้มมาก แล้วไม่แค่ 30,000 กว่าโลนะคะสำหรับน้องคันนี้เนาะ ตัวรถนะคะให้ดูเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องพามาดูในส่วนของด้านฝั่งคนขับบ้างนี่ที่ต้องบอกว่ามันสามารถวางของได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ต่อมาด้านหน้าหลังคาเนาะสามารถถ้าแบบบรรทุกผักอะไรก็วางได้นะคะ ผลไม้เนี่ยผลไม้ต้นไม้แล้วก็ อะไรอีกพวกผักเนี่ยที่แบบเขาไปทุกหนักนะทุเรียนอย่างเงี้ยนะคะก็คือได้หมดเลยนะ ออกง่ายมากๆนะคะ ออกกับตองนะใช้เอกสารแค่ 3 อย่างเองนะคะพี่ขา1เลยบัตรประชาชนนะคะ2ทะเบียนบ้านนะคะ และก็3เอกสารแสดงแหล่งที่มารายได้ค่ะ ให้ดูด้านข้างก่อน ตัวนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นที่ล็อกหรือว่าที่ปรับกระจกนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ก็ยังมีแผ่นมกแปะอยู่เลยนะ มกเดิมนะคะ อย่างอื่นเลยน้องตองแกะให้ดูเม็ดอาร์คก่อน เม็ดอาร์คเดิมนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะตัวรถมั่นใจได้เลยนะคะ ไม่มีชนหรือว่าไม่มีเปลี่ยนบานประตูด้านข้างมาอย่างแน่นอนนะ มาซื้อกับน้องตองนะคะ พี่ได้รถสวยเกรด A แน่นอน ไม่มีย้อมแมวค่ะ ไม่มีตัดต่อไม่มีสวมสร้างนะคะ ภายในตัวนี้นะคะ ก็เป็นเบาะหนังเดี๋ยวต้องเปิดให้ดูเลขไมล์นิดนึง ไมล์ 38,000 ไมล์น้อยมากนะคะ พวกหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบวิทยุเนาะตัวนี้ เสียบ AUX USB ได้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดนะคะ หลังคาฝ้าเพดานเดี๋ยวตองพาไปล้างให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีรอยยันรอยเลอะนะคะ แค่ล้างนิดๆหน่อยๆก็คือใหม่เลยนะคะสำหรับน้องคันนี้ หัวน็อตด้านข้างค่ะ ไม่มีขันไม่มีถอดนะคะพี่จ๋า น็อตเดิมนะคะ ได้กุญแจไป1ดอกเนาะตัวนี้แล้วก็จะมีแบบที่เขาเรียกที่ใส่เหรียญได้นิดนึงนะตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่ใส่เหรียญต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็วางของได้เนาะลองระวางกุญแจไว้ในนี้นะคะ หรือว่าวางของต่างๆ เดี๋ยวต้องพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของน้องคันนี้นิดนึงนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะว่าเป็นประมาณไหนนะคะ เปิดห้องเครื่องกันให้ดูเลยนะรถเพิ่งเข้านะคะ ย้ำเลยว่าเป็นรถเพิ่งเข้านะคะรอล้างทำความสะอาดอยู่นะคะพี่ๆขานี่เลยเนาะก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 3,000 นะคะ เครื่องยนต์ DDI นะคะ ก็ยังมีฝาครอบเลย จุดแต้มสีเดิมนะคะ ยังมีให้ดูอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อไม่มีสวมซากนะคะ ให้ดูในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงก่อนนะคะ ด้านขวาเนาะหัวน็อตไม่มีขันเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยพ่นสีทับไม่มีรอยถอนนะคะ ตรงแก้มขวาต่างๆเนาะ น็อตเดิมเลยนะคะแผ่นเพจนะคะ สภาพสวยงามเลยนะคะหม้อแบตใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ก่อนออกรถนะคะน้องตองก็ตรวจเช็คถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยเนาะอันนี้รถยังไม่ทำอะไรนะคะ ย้ำเลยว่ารถเพิ่งเข้าเนาะหัวน็อตด้านซ้ายค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกตรงแก้มต่างๆนะคะ ก็คือดูได้เลยนะคะ เรารับประกันให้นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืนเนาะก็ในส่วนของแผ่นฝากระโปรงนะคะ สภาพนะคะ แผ่นกันความร้อน อันนี้ต้องให้ 100% เลย ฝากระโปรงเดิมนะคะ พวกเม็ดอาร์ครูกลมต่างๆนะคะ แล้วก็ซีลนะคะ ก็ยังเดิมๆเลยกดลงไปเนี่ยจะเป็นรอยบุ๋มของเล็บเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงมานะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ ในส่วนของตัวรถคอกนะคะ เครื่อง 3,000 เนาะก็ต้องมีปีใหม่เลยนะคะ ปี 2023 มาให้นะคะสำหรับน้องคันนี้นะคะ Isuzu D-Max ค่ะ ปี 2023 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 3.0S นะคะ ค่าตัวน้องเพียง 569,000 บาทค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นนิดๆเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะคะ สามารถใช้เงินออกรถเพียงแค่ 20,000 บาทได้เลยนะคะ ปกติคอกเพลาลอยเนี่ยจะใช้เงินออกรถอยู่ที่ 5-6 หมื่นแต่คันนี้ค่ะจะเต็มฟรีดาวได้เลยนะคะ ถ้าประวัติดีเนาะหากท่านใดสนใจหรือว่ามองหาอยู่นะคะ อยากได้คอกไปใช้งานไปวิ่งงานนะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาเอกสารต่างๆ กับน้องตองได้เลยนะคะพิกัดร้านนะคะอยู่ที่3 สาขาเลยนะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็มีภาคใต้สุราษฎร์ธานี2 สาขาเลยนะคะ ที่ตองกำลังอัดคลิปให้พี่อยู่เนี่ยเป็นสาขาสี่แยกตาปานในเมืองเลยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปน้องตองมา แล้วอยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ แนะนำให้โทรเข้าหาน้องตองก่อนเลยนะคะ ติดต่อน้องตองได้ที่เบอร์ 0611971474 นะคะ 0611971474 ค่ะ เบอร์ต่อนะคะ สามารถ add ไลน์ได้เลยเนาะ สามารถทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก่อนเข้ามาแนะนำให้โทรกันเข้ามาก่อนเลยนะคะ และสำหรับใครที่มาจากคลิปมาต่อนะคะ ต้องมีส่วนลดพิเศษวันออกรถให้ด้วยนะคะหากท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย